นี่ไข่มดแดงมาแล้วค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ไข่มดแดง ไข่มดแดงไข่งามๆแล้วค่ะพี่น้องนี่ กองจักบาทจ้ะนี่ อุ้ย100นะคะพี่น้องนี่กองละ100สวัสดีจ้าสวัสดีสู้คุณทุกคน สวัสดี FC ทุกท่านจ้า สาวภูไทไทบ้านจ้าวันนี้พาพี่น้องมาเลาะตลาดเนาะจ้ะหลังจากที่สาวภูไทมีได้มาเฮิงเติบแล้วเนาะจ้ะพี่น้องหลายอาทิตย์แล้ว วันนี้ก็เยอะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเนาะค่ะบรรยากาศเนาะจ้ะ ไปเลาะนำกันเลยจ้า มีเพลงด้วยเหรอ อุ้ยหนูจ้ะพี่น้อง อันนี้ของห้องหนูยางคะ หนูหวายบ่มีหนูแดงบ่ บ่มีเนาะ หนูหวายค่ะพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะ โอ้ อันนี้ปลาเนาะจ้ะปลาน้ำโขง หลายๆเนาะค่ะ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะตลาดนัดไทยลาวเนาะจ้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม มีทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเนาะจ้ะ อุ้ยมาสลีหลายเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเลาะส้มบรรยากาศไปนำกันเนาะจ้าพี่น้องเลาะเบิ่งของนำกันเนาะจ้า เป็นของอยู่ของกินของป่าเนาะค่ะพี่น้อง อาหารพื้นบ้านเนาะจ้า
โล 20 บาทแม่3 โล 50 คนท่านไปโอ้10 บาท ทวีหา 50มันมีถุงน้อยแล้วก็อัน
ปลาจ้าพี่น้อง
เฮ็ดนางฟ้าเด้อ60 บาท60 บาทจ้า
ปลานะคะอุ้ยมีเท่าน้ำจ้าพี่น้องนี่อุ้ยเท่างามๆนะคะ เท่างาม
มันเป็นนางมาเบิ่ง
เท่ากล่องจักบาทจ้ะนี่ แม่ค้าเท่ากล่องจักบาทจ้ะ
10 บาทจ้า
ฮะ
10 บาท
ห่วย <laughs> ถูกดีเนาะเท่ากล่อง10 บาทเท่างามๆจ้าพี่น้องนี่ กล่องละ10 บาทจ้านี่ ผู้เลออยู่ไกลกับผ่านมาทางนี้กะมาแวะตลาดของเฮาได้เด้อจ้าพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาวสาวภูไทมีได้มากหึงแล้วเนาะพี่น้อง ของก็ยังหลายอยู่นะคะ ของเฮายังหลายอยู่นะคะคนก็เยอะอยู่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งทางนี้ก่อนจ้านี่ ปลาน้ำโขง งามค่ะพี่น้อง อุ้ยปลาใหญ่ค่ะพี่น้อง ปลาใหญ่มาก โลละ80 บาทจ้าพี่น้องปลาใหญ่ อู้เทามีอีกแล้วค่ะพี่น้อง เขียดโม่เทานะคะพี่น้อง มีหลายอันหลายอย่างนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้าน ภาคอีสานนะคะพี่น้อง อาหารตามฤดูกาลนะคะ ช่วงนี้เป็นยามแล้งแล้วนะคะพี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าก็หลายเนาะค่ะมื้อนี้ หากเห็นหนูเจ้านึงนะคะพี่น้อง หนูยังไม่มีนะคะ ยังไม่มีเยอะมื้อนี้ นี่ไข่มดแดงมาแล้วค่ะพี่น้อง นี่ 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 อุ้ย ไข่มดแดง ไข่มดแดง ไข่งามๆ แล้วค่ะพี่น้อง นี่ กองจักบาทจ้ะนี่ อุ้ย 100 นะคะพี่น้อง นี่ กองละ 100 ไข่ใหญ่นะคะพี่น้อง มีแม่นไข่น้อย
มาอย่างเลย
หนู หนู หนูจ้าพี่น้องนี่ มาหาเลาะแล้ว อุ้ย ไม่ยังอันนี้นะ
อันนี้ไป ตัวปิดตลาด
กองละ 100 ค่ะพี่น้อง อันนี้หนู
ประกาศ
70 170 ตัวละ 80 ใครมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็มาแวะตลาดได้เด้อจ้าพี่น้อง ของหลายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักหวานเนาะค่ะ เห็ดขาวผักหวานเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มีเหมือนเดิมดักแด้เนาะค่ะ นางจักจั่นสงสัยเบิดแล้วเนาะค่ะ เห็นหนูอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ทั้งหนูทั้งเทาเนาะค่ะ เทาก็งามๆ เนาะค่ะ อุ้ยหนู อันนี้ขายเป็นกองบ่คะนี่ อ๋อ ขายเป็นตัว ตัวละ 100 คนยังหลายอยู่นะคะพี่น้อง มื้อนี้ นัดนี้น่าจะเป็นนัดเกือบสุดท้าย ก่อนจะถึงงานธาตุเนาะค่ะ อุ้ย แมงรวม แมงซ้อนค่ะพี่น้อง แมงซ้อนกองละ 100 หรือ 50 จ้ะนี่
ธรรมชาติเลยไหม
เข้าน้ำลึกแล้วเอามาทางใด
เอามาจากทางลาวเลย
น่าจะกองละ 50 นะคะพี่น้อง อุ้ย หนู หนูนา หนูนาคู่ละ 250 อุ้ย เป็นคู่ เป็นคู่ เป็นคู่เรียบร้อยนะคะพี่น้อง ไปเลาะหาเบิ่งหอยเดือกันค่ะพี่น้อง จักละได้หรือไม่ได้เนาะค่ะมื้อนี้ อาหารป่าของเราค่ะพี่น้อง อาหารบ้านนอกบ้านๆ เนาะค่ะ แต่ว่าเป็นตาแซ่บนะคะ มีทั้งเทาทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวธาตุพนมนะคะ ของป่าเฮาหลายอยู่เนาะค่ะ เป็นหนูเป็นไข่มดแดงเนาะค่ะ แต่ยังไม่เห็นหอยเดือนะจ๊ะ ปลางามๆปลางามๆค่ะพี่น้อง มะขามป้อมก็มีค่ะพี่น้อง ไข่มดแดงกองละ100
ย่างมานี่ไม่ได้เพิ่นหมดนี่
อันนี้เป็นหอมกระเทียมเป็นพริกเนาะค่ะพี่น้อง หนังเค็ม อุ้ยปลาคอใหญ่ค่ะพี่น้อง
130
อ๋อโถ130ที่จะปลาคอใหญ่ๆค่ะพี่น้อง
ให้ตัวใหญ่นะพี่แต่ว่าตามสีฟ้า
ปลาหยังปลาคอบ่ อุ้ยปลาไหลปลาเอียนป้าเดินแห้งเป็นตะคากพู ป้าอันนี้ขายเนี่ยอะไรคะนี่
250
อุ้ย250อันตัวน้อยเด็
300
ฮะ <laughs> ตัวน้อยแห้งสักแห้งแพงบ่ โอ้นี่แห้งใหญ่คักค่ะพี่น้องนี่ อาหารพื้นบ้านเฮาค่ะพี่น้อง มีทั้งเขียดมีทั้งอุ้ยอันนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เหนียว กองจักบาทตัวนี้50โอ้ยงามงามคักๆเนาะค่ะพี่น้อง เท่าเบิ่งก็งามงาม เท่างามอีหลีไหม กองละ50เม็ดขมก็ยังมีอยู่นะคะพี่น้องโอ้ยหนู นี่ค่ะ ปลาน้ำโขง มองนี้จะเป็นปลานะคะปลาใหญ่ปลาน้ำโขงนะคะ อันนี้เครื่องจักสานนะคะพี่น้องกระติบข้าว กระต้งกระต้านะคะมีเมิดนะคะ อันนี้ขันใส่บาตรนะคะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้ยจานงามๆนะคะว้าที่ข้าวใหญ่ ป้ากระติบข้าวใหญ่ แห้งใหญ่เนาะค่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> มีแต่กระติบข้าวใหญ่ๆ มีทุกอย่างนะคะเครื่องจักสานนี่ ปาดหวายค่ะพี่น้อง หัวคองใหญ่ จักบาทเนาะคองใหญ่นี่เนาะ คองใหญ่คองใหญ่ใหญ่กว่านี้บ่มีบ่ นี่เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวนะคะ พี่น้อง อาหารพื้นบ้านเฮานะคะ
มาเป็นมัด
ผู้คนหลายนะคะมื้อนี้ เดี๋ยวอีนัดหน้าก็จะเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะว่าใกล้งานทาสแล้วนะคะ มาข้าวโพดหลายๆค่ะพี่น้อง ตอนนี้สายแล้วนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มไหว้แล้วนะคะ เพราะว่าเพิ่นขายของหมดแล้วนะจ๊ะ ย่างเลาะหาหอยยังไม่เห็นเลยค่ะ วันนี้ไม่มีหอยเดือเนาะค่ะ บ่เห็นหอยจักโตค่ะพี่น้อง ไม่มีหอยเลย อุ้ย เป็นตาแซ่บค่ะข้าวหลาม อะไร 50 นะ อันนี้นะบ่
เจ็ดตลาดในหัวแล้ว
เอาอันนึงจ้ะ ย่างเลาะหาหอยเดือจนละสุดแล้วค่ะพี่น้อง ยังไม่มีเลยสักตัวเนาะค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มซื้อของกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะมันสายแล้วนะคะ ทางนี้ก็เป็นผักนะคะ พี่น้อง พืชผักที่เพิ่นมาจาก สปป.ลาวนะคะ พี่น้อง เออ ไม่มีหอยเดือจริงๆ วันนี้นะ ไม่ได้หอยค่ะพี่น้อง สาวผู้ไทยก็เลาะมาไกลๆ แล้วเนาะค่ะพี่น้อง สงสัยหอยยังไม่มาเนาะค่ะอาทิตย์นี้
วันพฤหัสเขาหยุดนะ มาวันจันทร์
ค่ะ ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะพี่น้อง เลาะหาหอยเดือก็ไม่ได้จักโตนะคะพี่น้อง สาวผู้ไทยก็ได้ข้าวหลามแล้ว ตอนนี้ก็เลาะกลับบ้านแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยนะคะ ผู้ใดได้คำถามฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ก็คอมเมนต์มาถามสาวผู้ไทยมาคุยก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า